อยู่แล้ว อยู่ครับ X เบรก X เบรกนี่ปลายๆมันจะเป็น เหมือนหมายปลาช่อนนะครับ เราก็ใช้เหยื่อเล็กๆ เรียบร้อยครับ โอ้ย ช่อนใหญ่ครับช่อนใหญ่ ครับมิดเลยนะครับมิดเดียวนะครับถ้าอมไปนี่มีสิทธิ์ขาดนะครับ โอ้ครับ ThaiFrog ThaiFrog ครับ ได้ทุกปลาจริงๆนะได้ปลาช่อนก็ได้ชะโดก็ได้นะครับ สำหรับเหยื่อ ThaiFrog อันนี้ฝนก็มาด้วยมีฟ้าด้วยนะครับก็อันตรายอยู่เหมือนกันอ่าจังหวะที่เป็นน้ำโล่งๆเนี้ยครับมันจะมีอุปสรรคใต้น้ำอยู่นะครับ เหมือนไม้มีรากไม้ครับปลาชะโดจะอยู่นะครับแต่พอตีแล้วถ้าไม่มีตัวก็ให้ตีเลาะขอบครับ มันจะเป็นปลาช่อนนะ ตรงนี้ชะโดจะดุเป็นพิเศษนะครับไว้ครับ อือหือบินเลยครับ โอ้ย โอ้โหโหดมาก อ่ะโอเคครับผมก็ วันนี้ก็ประแสเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองไปตี ปลาป่าปลาชะโดปลาช่อนดูนะ มันจะ work แค่ไหนนะครับ ลองติดตามชมดูนะนี่ โอเคไปเลยอ่ะถึงหมายแรกแล้วนะครับก็ลองดูนะครับ เพราะว่าอยู่ในป่านั่นแหละแต่ว่า ผมจะลองแวะหมายนี้ดู น่าจะมีทั้งช่อนทั้งชะโดนะครับ นี่เราก็จะใช้เป็น เหยื่อ ThaiFrog ตอนเช้าอยู่น้ำอย่างนี้ฝนพรำๆอย่างนี้นะ นี่เหยื่อ ThaiFrog เนี่ยทีเด็ดนะครับไปพัด เช้าๆมานี่ ปลาน้องๆปลานี่ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยแหละ หมายนี้น่าจะมีปลาช่อนนะครับ เป็นหมายที่สองนะครับ ลองดู work ไหมยังไม่เจอจิบนะครับ ลองตี ในปลาค่อนข้างที่จะแบบ เอาจริงปลาป่าก็ซุ่มๆตามกอไม้นะครับข้างล่างมันก็เยอะอยู่ ตีเรียกมันได้อยู่ อีกแล้วไทยฟอกไทยฟอก ไทยฟอก อือหือกัดสองรอบนะ ช่อนเหรอชะโดครับ มาแล้วไทยฟอก ตัวแรกมาแล้วครับผมเหยื่อไทยฟอกนะครับ สีเลมอนแต่เช้าเลยนะครับไซส์ประมาณเกือบเกือบโลได้นะครับ ชะโดแวนนะ โอเคเดี๋ยวเก็บต่อไปครับเหยื่อไทยฟอก นี่ครับเหยื่อไทยฟอกนะครับ มีหลายสีให้เลือกใช้ด้วยกันนะครับขนาดห้าเซนนะครับ ขนาดห้าเซนน้ำหนักสิบห้ากรัม ครับใบพัด อย่างดีนะ ใช้มาพักใหญ่แล้วครับ งานชะโดไม่พลาดแน่นอน โอ้โห <laughs> คิดว่าอยู่นะทีแรก อืม อืม ไม่โดน ดู ดู ดูกันนิ่งๆเลยครับไทยฟ็อก มา ตัวที่สองครับ ยกเลย ไทยฟ็อกสีเดิมครับสีเขียวเลมอนนะครับ โอ้โหตัวนี้มีอวนติดด้วยนะครับ มีอวนติดมาด้วยนะครับอาจจะ ติดอวนหรือเหยื่อผมไปโดนนะครับ นะ โอเคเก็บตัวที่สองครับผม นะกับเหยื่อไทฟ็อกจาก ค่ายเต็มคำเหยื่อไทฟ็อกนี่เขาออกแบบมาดีนะครับเป็นเหยื่อที่ ตีได้ทั้งช่อนทั้งชะโดเลยนะครับขนาดห้าเซนน้ำหนักสิบห้ากรัมใบพัดสแตนเลสสั้นข้างยาวข้างทำให้เหยื่อค่อนข้างที่จะตรงลวดสแตนเลส หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรมีหมุดกันปากแตกตูดระเบิดมีหมุดสแตนเลสอย่างดีเบ็ด สองโอมัตตาดนะครับแข็งแรงทนทานนะครับตกได้ทั้งช่อนแล้วก็ชะโดเลย อุ้ย อืม อื้อหืออย่างสวย กัดไม่โดน โอ้โหครับ X bait X bait X bait ครับ X bait X bait ครับ ได้นะ เรียบร้อยครับ X bait นะครับตัวนี้ จากค่ายเต็มคำเสียงเพราะๆเลยขอช้าๆ ตึงแน่นอนนะครับ X bait บายเต็มคำนะครับ สวยๆเลย นี่นะครับ X bait ใบเคาะเสียงเพราะๆเลยนะครับตัวนี้ใช้ได้เลย เบ็ดคมแข็งให้ตัวด้วยนะครับ ตัวเบ็ดให้ตัว มีหลาย สีให้เลือกใช้นะครับนี่นะครับเบ็ด หก โอ นะครับ ตัวเบ็ดข้อข้ออ่อนนะครับยกไปมาได้ รับประกัน action นะ body ตะกั่วเคลือบสีสองชั้น ระบบเบ็ดนะครับข้ออ่อนนะช่วยรักษา body ให้ทนขึ้นนะใบเคาะอลูมิเนียมนะครับนำเข้าจากอเมริกานะครับ ยู เอส เอ ได้เสียงที่กังวานทนทานต่อการใช้งานนะครับห่วงเกี่ยวสายเบ็ดนะดีนะลวดหนา หนึ่งจุดห้า มิล ในตีได้ไกลขึ้นน้ำไวจริงครับตัวนี้ นี่ปลายๆมันจะเป็น เหมือนหมายปลาช่อนนะครับ เราก็ใช้เหยื่อเล็กๆตอนเหยื่ออ่าปลาช่อนก่อนเล่นปลาช่อนก่อน ค่อยๆลงมา เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างตื้นครับ ถ้าน้ำลึกหน่อยก็ตีชะโดได้ เรียบร้อยครับ ช่อนครับ นะกัด เหยื่อ ไอ้บ้อง เจ อาร์ นะครับตัวนี้ เข้าไปล้วงเลย นะครับในผักกระฉุดกับช่อนไซส์ มินินะ นี่ เบ็ดหนึ่งโอนะครับคันที่ใช้นะครับเป็นคันเจราจีวิงนะครับนะ เป็น prototype อยู่เบ็ดแปดสิบหกนะครับฟลูโรคาร์บอนเนี่ยยี่สิบห้าปอนด์นะครับสาย พี อี Zenith Extreme นะครับ หนึ่งจุดห้า นะสายลอกสตีท ซี ที โอเค ฝากกันไปด้วยนะครับผม โอ้โหหลุดยังไงวะเนี่ย โอ้ย หลุดได้ไง อือหือปลาช่อนครับผม อุ้ยหลุดโอ้โห มันก็สูบเลยตัวนี้ อืม เบรกออนมาหน่อยครับ โอ้ย โอ้ กัดยังไงเนี่ย เหมือนปลาช่อนนะครับตัวนี้ กัดโหดมากที่นี่ โอ้โห ครับโอ้ ช่อนช่อนช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ อือหือ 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 ช่อนใหญ่ครับช่อนใหญ่ โอ้โห มีไซส์ครับมีไซส์ ดึงแป๊บ แล้วก็ปลาช่อนแล้วก็ปลาช่อนโอ้ยไซส์เล็กด้วย ไซส์ประมาณโลกว่า โอ้ย เรียบร้อยครับ นึกว่าปลาช่อนโหชะโดนี่เอง นะ ชะโดไซส์ห้าวเป้งครับ ใช้คันเจราจีวิงเวท แปดสิบหกนะครับ พี อี Zenith Extreme แค่ หนึ่งจุดห้า เท่านั้นนะครับ กัดพิมพ์นะครับ พิมพ์ไอบ้อง เจ อาร์ นะครับ นี่แบบนี้เลย พิมพ์ไอบ้อง เจ อาร์ ไซส์ก็ โอเคอยู่นะครับ ไซส์นี้นะ ชะโดตัวที่สี่นะครับ กัดมิดเลยนะครับ นิดเดียวนะครับ ถ้าอมไปนี่มีสิทธิ์ขาดนะครับ เพราะว่าช็อคฟลูโรคาร์บอนแค่ ยี่สิบห้า ปอนด์เท่านั้น โอ้โห โอ้ อืม นิ่มขนาดนี้มันไม่กัดเลยละจ๊ะ อ่า โอ้ครับ ThaiFrog ThaiFrog ครับ ThaiFrog โดนจนได้ครับ ThaiFrog โอ้ยช่อนใหญ่ครับ โอ้โห ผมนึกว่าชะโดนะครับเห็นมันตามกัดมารอบนึงแล้วนะรอบนี้เป็นช่อนใหญ่เฉยได้ทุกปลาจริงๆนะได้ปลาช่อนก็ได้ชะโดก็ได้นะครับ สำหรับเหยื่อ ThaiFrog นี่ครับ นี่ ThaiFrog สีเลมอนเช่นเดิมนะครับ กับปลาช่อนไซส์งามๆเลยนี่ขนาดห้าเซนช่อนก็ได้ชะโดก็ได้สบายมากนะครับ นี่เก็บช่อนอีกหนึ่ง เหยื่อดีๆจะค่ายเต็มคำนะครับช่อนก็ได้ชะโดก็ได้นะครับสบายมาก กัดเต็มปากเต็มคำนะเบ็ดสองโอมัตตาดไปตีต่อครับผม ดูว่าหมายแบบนี้นะเขานึกว่าจะมีแต่ชะโดนะครับแต่ดันมีปลาช่อนด้วย ไม่ธรรมดาครับผม เดี๋ยวเราต้องหลบฝนก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปพักกินข้าวกันดีกว่านะตอนนี้ฝนก็มาด้วยมีฟ้าด้วยนะครับก็อันตรายอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราขึ้นบกนะครับไปที่รถกันดีกว่านะครับแล้วก็หาอะไรกินกันก่อนเนาะค่อยมาลุยกันต่อนะครับถ้าคลื่นลมสงบถ้าฝนไม่สงบลมไม่สงบก็คงตกต่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งโอเคป่ะเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งกันดีกว่า สรุปฝนไม่ตกนะครับ ฝนหลอกนะครับไปนั่งพักในรถตั้งนาน นั่งพักกินข้าวโอเคก็ ลุยกันต่อครับผม อุ้ย อ่าจังหวะที่เป็นน้ำโล่งๆเงี้ยครับมันจะมีอุปสรรคใต้น้ำอยู่นะครับเหมือนไม้มีรากไม้ครับปลาชะโดจะอยู่นะครับแต่พอตีแล้วถ้าไม่มีตัวก็ให้ตีล้อขอบนะครับ มันจะเป็นปลาช่อนนะตรงนี้ถ้าล้อขอบนี้จะคือปลาช่อนครับตีก็ได้ให้ลงข้างผักตบได้ปลามันจะกัดนะครับเพราะปลามันจะอยู่ข้างผักตบเลย นะครับตีขึ้นผักตบแล้วค่อยๆลากลงมามันจะเหมือนตัวอะไรนะครับไต่ผักตบแล้วก็ลงมาในน้ำนะครับปลามันจะกัดอย่างนั้นได้ผลดีสุดก็คือตีขึ้นผักตบถ้ามีตัวออกมาชาร์จแน่นอนครับ ที่โล่งๆแบบนี้มีหญ้าอย่างนี้ก็มีปลาช่อนนะครับ ช่อนก็มีชะโดก็มี ตรงนี้น้ำค่อนข้างที่จะตื้นนะครับปลาก็จะออกหากินเหมือนกัน หากินได้ง่ายนะครับผิวน้ำใช้ได้ครับเพราะน้ำมันไม่ลึก ไม่ลึกมากนะครับ ปลาไล่ลูกปลาอยู่แถวนี้แหละ เหยื่อค่อนข้างที่จะมาตรงนะครับหนึ่งเลยคือถ้าเหยื่อมาตรงๆเนี่ยปลาจะไม่ค่อยระแวงนะครับ ปลาก็จะชาร์จเหยื่อได้ง่ายขึ้น ช่วงนี้ชะโดจะดุเป็นพิเศษนะครับ ตีย้ำๆตีเข้าไปนะครับ มีโอกาสได้ตัวสูง ฝนตกพรำๆแบบนี้นะ โอ้โหหลุดอีก <laughs> โอ้โห พัดไม่อยู่ครับ เรียบร้อยครับ อือหือบินเลยครับ บินครับ อยู่ไหม น่าจะอยู่นะครับ บินเลย นี่นะครับ ลงไปเอามา <laughs> ก็ยังได้ตัวนะเนี่ย โอ้โห ยังเหนื่อยครับลงไปเอามาตรงนู้นคิดไปแล้วแหละว่าปลามันต้องติดอยู่นะครับไม่งั้น มันก็จะอันตรายกับปลานะครับโอเค ปล่อยนะครับ อืมมาแล้วครับ โอ้โหโดนนี่ไงวะ ปลาเลยไหม โอ้ย โอ้ยอยู่ อยู่อยู่ อยู่ อือ กัดโหดมาก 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 ไซส์นี้ยกลอยเลย มีสองครับตัวนี้เฮ้ยไม่ถึง <laughs> มีโลกว่าครับไซส์นี้ สวยงามเอาละครับ กัดพิมพ์ไอ้บ้องขนาด สามจุดแปด นิ้วนะครับ ปลาป่านะครับ ไซส์นี้ก็มันเลยนะครับ สวยงามครับผม อื้อหือตามมา <laughs> อุ๊ย กัดเฉยอือหือ อือหือ <laughs> นึกว่าไม่กัด อุ้ยหลุดไปแล้ว ฝูงนี้แน่เลย โอ้โห อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่าแล้วนะจะมืดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องกลับแล้วนะครับก็ตั้งใจมาตีปลาป่าโดยเฉพาะเลยนะครับเน้นชะโดล้วนๆไม่เน้นช่อนแต่ก็มีได้ช่อนมาด้วยนะครับนะจากเหยื่อ ThaiFrog เหมือนกันนี่จากเหยื่อ ThaiFrog เหยื่อ ThaiFrog ตกได้ทั้งปลาช่อนและชะโดนะครับหลักๆเลยคือเน้นชะโดไปก่อนเน้นชะโดเลยนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาแข็งแรงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลวดลวดขนาด หนึ่งจุดสอง มิลแข็งแรงทนทานมากๆนะครับแล้วก็ใบพัดเนี่ยออกแบบเป็นพิเศษนะครับเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับสั้นข้างยาวข้างทำให้เหยื่อวิ่งได้ตรงนะครับและกรีดเสียงได้ดีมากๆตัวเหยื่อเป็นเป็นไม้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมีหมุดอลูมิเนียมนะครับ หัวท้ายนะครับกันตูดระเบิดแล้วก็ปากฉีกนะแล้วก็เบ็ดสองโอนะครับมาตราดน้ำหนักดีนะครับน้ำหนักอยู่ที่สิบห้ากรัมแล้วก็ตกแต่งด้วยพู่ยางแล้วก็พู่คิตันขนาดห้าเซนเหมาะมากๆนะครับกับงานชะโด ตอนนี้ในช่วงนี้เลยเพราะว่างานชะโดช่วงเนี้ยกัดดีมากๆปลาป่าวันนี้ผมได้ปลาชะโดไปทั้งหมด ห้าตัวช่อนสองตัวนะครับนะวันนี้ก็สนุกสนานพอสมควรเลยนะครับก็ฝากเหยื่อ ThaiFrog จากค่ายเต็มคำไว้ด้วยนะครับครับอุปกรณ์ที่ใช้ใช้วันนี้นะหลักๆเลยก็คือเป็น คัน Zenith Dream ทูนะครับจากค่าย เค บี Tackle แล้วก็สายนะครับเป็นสาย จี สาม Zenith Extreme นะครับสีสันสวยงามนะครับมีมีสีฟ้ากับสีเขียว Zenith Extreme ฟลูโรคาร์บอนนะครับห้าสิบปอนด์ Zenith เอฟ ซี นะครับจากค่าย เค บี Tackle ส่วนเหยื่อก็เป็นค่ายเหยื่อเต็มคำฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อดีๆฝีมือคนไทยนะครับตอนนี้ใกล้มืดแล้วแหละก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวจะวิ่งกลับนะครับ นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับไม่ว่าผมจะไปไหนนะติดตามกันไว้ให้ดีนะครับช่วงนี้ปลาเขื่อนดีมากๆนะเดี๋ยวคลิปใต้สะพานเอ้ยคลิปปลาสากคลิปคอไมโครจิกต่างๆจะตามมาเรื่อยๆส่วนกระพงเนี่ยจะมีมาเรื่อยๆให้ติดตามชมกันนะครับผมโอเคก็ ใครที่ชอบคลิปแนวๆนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe เยอะๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับนะโอเค เจอกันใหม่ทริปหน้าไป see you.